เป็น perfectionist เนี่ยจะเป็นโรคอะไรได้บ้างคะ
คนเป็น perfectionist เนี่ยนะครับต้องระวัง 3 โรคด้วยกันนะครับ เพราะว่าคนเป็น perfectionist อยากจะให้ทุกอย่างสำเร็จอย่างที่ตัวเองหวัง อยากจะให้มันดูดีอยู่เสมออะไรแบบนี้นะครับ อาการแรกก็คือโรคกรดไหลย้อนเพราะว่าเวลาเป็น perfectionist นะครับ เราจะใจร้อน เราจะอยากได้ผลลัพธ์เร็วๆใช่ไหมซี่โครงเราเนี่ยก็จะรัดเข้ามารัดเข้ามา หายใจไม่เข้านะแล้วก็จุกแน่นที่คอ การแพทย์แผนโบราณ เราเรียกสภาวะนี้ว่ากระสายจุก มันแน่นไปหมดเลย แล้วก็หายใจไม่ได้นะ วิธีการแก้ไขก็คือว่าอย่ามองแต่ที่ผลลัพธ์ สมมุติว่า ท่านกำลังทำอาหารอยู่ใช่ไหมทำกับข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก็สนุกไปกับการทำกับข้าวเลือกซื้ออาหาร ขณะที่ปรุงรสอย่างเงี้ยนะครับ ผิดบ้างถูกบ้าง อร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างนะก็อย่าไปใส่ใจมาก แค่สนุกไปกับสิ่งที่ทำการทำแบบนี้เราก็จะไม่ใจร้อนเกินไปซี่โครงที่มันรัดมันก็จะ คลายออกคุณก็จะหายใจได้โล่งๆแล้วนะครับ ฉะนั้นสนุกไปกับการกระทำอย่าไปมองแค่ผลลัพธ์นะครับ จะลดกรดไหลย้อนได้นะครับ โรคที่ 2 ก็คือนอนไม่หลับนั่นเองนะครับ เพราะว่า คนเป็น perfectionist เนี่ยนะก็จะคิดว่า วันนี้เราทำได้ดีหรือยังยิ่งไปเจองานใหญ่ๆมานะก็จะรู้สึกว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยเราด่าคนไปกี่คนนะวันนี้เราไม่ยิ้มเลยหรือเปล่าเนี่ยแล้วพรุ่งนี้เราจะโดนวิจารณ์ขนาดไหนนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบบนี้มันก็จะนอนหลับได้ค่อนข้างยากเลยใช่ไหมครับ ฉะนั้นวิธีการคือว่าใช้คำว่าช่างมันบ้างนะ มันไม่มีใครหรอกที่แบบ ชนะทุกวันเก่งทุกวันนะคนที่รวยที่สุดในโลก คนที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกเนี่ย ไม่มีใครเลยนะที่ไม่แพ้เลยนะที่ไม่ผิดพลาดเลยไม่มีเลยนะเราก็เหมือนกัน ถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ เราต้องยอมผิดพลาด ยอมเดินแบบมั่วๆซั่วๆบ้างอะไรเงี้ยนะครับ เดินผิดเดินถูกสุดท้ายมันจะหาทางถูกเอง พอเราเจอทางถูกเราก็รู้สึกว่าโอเคถูกแล้ว แต่ว่าไอ้ทางผิดก็คือทางเดินเราเหมือนกันนะ เวลาเราเป็นแบบนี้เราก็จะรู้สึกว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงก็เรื่องของพรุ่งนี้นะ วันนี้เราทำเต็มที่ของวันนี้แล้วก็นอนหลับได้สบายใจขึ้นนะครับ ข้อที่ 3 ที่คนเป็นกันเยอะนะครับ ก็คือภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง พูดง่ายๆก็คันแล้วกัน คันเป็นภูมิแพ้ เพราะว่าใครก็ตามที่ perfectionist เนี่ยเราจะป้องกันตัวเองเสมอเลย ฮอร์โมนความเครียดก็จะออกมาเยอะ อะดรีนาลีนก็จะออกมาเยอะเวลาฮอร์โมนความเครียดออกมาเยอะเนี่ยภูมิคุ้มกันก็จะตกกันนะปื๊ดลงมา เราก็จะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกช่วงนั้น แต่พอเราหยุดเนี่ยมันก็กลายเป็นว่าฮอร์โมนความเครียดก็จะเยอะขึ้น ภูมิคุ้มกันที่มันตกมันก็จะดันขึ้นมา คุณก็จะต้องขับพิษออกมา มันก็เกิดอาการคัน เกิดอาการน้ำมูกไหลอย่างเงี้ยนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครที่มีความเครียดสูง มีความตั้งใจสูงเกินไป มีความใจร้อนจนเกินไปเนี่ย ภูมิคุ้มกันก็จะตก แล้วก็คัน เป็นสะเก็ดเงินไม่หายสักที เป็นรังแคไม่หายสักที คันตามเนื้อตามตัวแบบเนี้ยนะ พยายามสนุกไปกับสิ่งที่ทำดีกว่านะครับผมอ่ะ ถ้าจะแก้ไขแล้วกันนะผมแนะนำงี้ ฝึกทำสิ่งต่างๆใช้การฝึกนะฝึกก็คือ สนุกไปกับมันนะเช่นฝึกอ่านหนังสือฝึกทำกับข้าว ฝึกปลูกต้นไม้การฝึกเนี่ยหรือการเล่นไปกับมันนะเราจะกล้าผิดครับนะฉะนั้นฝึกบ่อยๆเราจะรู้สึกว่าอ๋อที่เราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยเพราะว่าการฝึกไม่ใช่การถูกต้องอยู่เสมอนะใครเป็น perfectionist ต้องระวัง3โรคนะกรดไหลย้อนนอนไม่หลับแล้วก็คันนะครับ